ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ pjibgamer นะฮะ และวันนี้เราก็มาเจอกันในเกม แล้ววันนี้พี่จิ๊บก็มาใน mod Sprunki Phase 2.5 นะครับ แต่ว่าเขาเติมตอง 7 นะ ตอง 7 ที่เขาเติมลงไปเนี่ย เพราะอะไรครับ เขาบอกว่าที่เขาเติม ตอง 7 เข้าไปเนี่ย ในชื่อของ mod นี้นะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสที่เราจะได้เห็น OG version นะ OG version อะไร OG version ก็คือ Original version นั่นเองนะครับ ว่าแต่ว่า มันคืออะไรเราก็ไม่รู้เราต้องไปดูในเกมนะน้องๆ ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เขาบอกว่า mod นี้เป็น joke mod ว่ะ เป็น mod ตลกนะ มันตลกตรงไหนวะเนี่ย และก็ผู้สร้างก็คือคุณ Darius Shobels หมายเลข1นั่นเองนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ ตั้งแต่ตัวแรกไปเลยครับ ตัวที่1นะครับ โอเรน ดูซิเป็นไงวะ โอ้โห โอ้โห โอเรน มาถึงก็เอาหัวโขกทันทีฮะ
てめえのつけば金では払えねえぜ。
มาแบบนี้คือกลายเป็น mod horror ไปเลยนะ และตัวถัดไปครับ เรดดี้จะเป็นยังไงเนาะ โอเค เรดดี้ก็มาใน แบบ horror นะ ว่าแต่ว่ามันเป็น mod ตลกตรงไหนวะเนี่ย เป็น joke mod ตรงไหนวะ มันก็เป็น mod หลอนนะเนี่ย เฮ้ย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  หน้าจอมันขยับ ดูดิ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  เฮ้ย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  โอเค ครูเกอร์อะ โอ้โห ครูเกอร์ ครูเกอร์ถูกฉับปักหัวครับ <laughs> แต่ปักคนละทางนะ มันปักลงมาข้างล่าง โอ้ แล้วก็เป็นเสียง แฉเหมือนเดิม แต่ดวงตาก็ได้หลุดล่วงลงมาข้างล่างนั่นเองนะ โอเค แล้วฟันบอดล่ะ ครับ เฮ้ย ไอตัวนี้มันอยู่ ในสปังกิลารี่หรือเปล่าวะ คุ้นๆที่หายเลย ไอเสียง8บิตเนี่ย หรือว่าอยู่ในมอดอะไรสักอย่างนะ ที่พี่จิ๊บทำไปเนี่ย โอเค บิดอีกตัวล่ะ เวเนเรียครับ จะเป็นยังไงเนาะ โอ้ วีเนเลียมาถึงก็ เหมือน ผีเปรตขอส่วนบุญนะมันมา ดวงตามันยาวๆฮะ โอเคไปบีดพร้อมๆกันทุกตัว สุดยอด เพลงมันเร็วมากน้องๆ BPM นี่คือเดือดๆฮะอ่ะโอเคประมาณนี้ นะครับ โอเคครับต่อไปเราไปดูเสียงเอฟเฟกต์นะเริ่มที่เกลครับตัวแรกเลยเกล โอ้โหเกล เฮ้ย เกลเหมือนโดนข่วนว่ะ แล้วหน้าตา ของเขาครับ เหมือนจะสู้นะ คิ้วนะ ดูคิ้วดิเขาไม่ได้กลัวเท่าไหร่นะครับ ถึงจะเจ็บแต่ก็สู้ นี่สิเกล ตัวถัดไปครับบลัด โอ้โหบลัด บลัดไม่มีถังอยู่บนหัวนะครับแล้วก็ หัวกะโหลกเปิดนะ แต่เขาก็ยังลุกขึ้นมาเล่นเพลงได้อย่างเมามันครับ ตัวถัดไป กาโนด กาโนด เหมือนเป็นพาราไซต์ว่ะ อยู่ในปากของเขาฮะ แล้วตรงกลางหัวก็ถูกขวานจามลงมานะ แยกออกมาครับโอ้โห สาวก็หลอนๆหน่อยนะโอเคตัวถัดไปโอแว็กซ์ ยังไงพวก โอ้โห มาถึงก็มาแห่นะครับโอแว็กซ์น่าจะโดน เผานะ ดูดิ ความที่น้องครับ ดำเป็นปอตะโกเลยว่ะเห็นแต่ฟันขาวๆ ตะกายล่ะ ยังไงพวก โอ้โหสกายถูกเสียบไว้ที่ไม้ครับ แล้วซาวแบบดีมาก ถูกถลกหน้าออกแล้วก็เอาไม้เสียบ แต่ไม้ก็ไม่สามารถยึดเขาไว้ได้ครับเขายังกระโดดได้อยู่นะ แล้วเราไปดูซิว่าจะเป็นยังไงวะ เอฟเฟกต์ทุกตัว โอเคครับเพลงมันอีกแนวเลยนะ ออกหลอนๆหน่อยฮะ เฮ้ยดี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  โอเคครับต่อไปเป็นเมโลดี้นะเริ่มจากมิสเตอร์ซันครับ โอ้โห อันนี้ไม่ใช่มิสเตอร์ซันมะวะ ตัวอะไรวะเนี่ย ปีศาจสามตาฮะน้องๆ โอ้โห ตัวนี้ เขาไม่ใช่มิสเตอร์ซันอีกต่อไป โอ้ my god แล้วนายละเดอร์เบิล นายจะเป็นยังไงวะพวก เฮ้ย ปากหาย เฮ้ย เดอร์เบิลถูกเย็บปากครับ เหงื่อแตกเหงื่อแตน พยายามที่จะ ร้องออกมาแต่ร้องไม่ได้ เขาได้แต่ฮัมเสียงอยู่ในลำคอครับ นี่ฮะ โอ้โห ใครทำวะ โคตรหลอน เฮือก ไม่สามารถพูดได้ครับ มิสเตอร์ทรีล่ะ นายจะโดนอะไรอีกหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห มิสเตอร์ทรี นายถูกทำร้าย ขาดครึ่งเลยเหรอพวก โอ้ไม่นะ โอ้โห เหลือแต่แกน <laughs> โอ้ตายแล้ว ซิมอนนะ สวัสดีซิมอน เฮ้ย ซิมอนเนี่ยถูก parasite อยู่ในปากว่ะ เห็นดวงตาอยู่นะ โอ้ ซิมอนกลายเป็นเสียง8บิตครับ โอเค แล้วตัวถัดไป คุณเทอร์เนอร์ ช่วยทุกคนด้วยฮะ โอ้โห ช่วยอะไรฉันยังเอาตัวไม่รอด คุณเทอร์เนอร์ก็มาผิวปากนะครับ ในแนวที่มันขึ้นนะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูซิว่าจะเป็นยังไงครับ กับเมโลดี้ทุกตัว เฮ้ย มันอยู่นะเพลงอ่ะ นี่ก็เฟรดดี้ โอ้ โอเค มันอยู่ใช้ได้ครับ เมโลดี้ก็ถือว่าดีนะ เอาแล้วสุดท้ายเลยครับ เรามาดูครับ เสียง voice เริ่มจาก Mr. Fun Computer นะปาบ โอ้ นี่ไง ในแกลเลอรี่ ฮะ ใครวะ ไอ้หมอนี่ อาจจะเป็นคนนะครับ ถูกจับเข้าไปโดย AI นะ จับเข้าไปอยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับ อาจจะไปอยู่ในคณะละครสัตว์หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ แต่ออกไม่ได้แน่นอน โอ้ โหดเหี้ยมจริงๆ อ่ะ เป็นด้า ลูกรักพระเจ้า ยังไงลูก โอ้โห ดูหน้า ฆาตกรโรคจิตฮะ เป็นเสียงกลอง8บิตนะ กลองรัวๆครับพร้อมกับหน้าน้องแบบโรคจิตนะ โอ้โหมาแบบนี้ก็หลอนดีครับน้องๆ แล้วพิงเกียร์ ยังไงลูก โอ้ หนูไม่ใช่พิงกี้ หนูเปลี่ยนไปอ่ะ ฉันไม่รู้จักเธอ อันนี้มันหนูป่ะวะ มันไม่ใช่กระต่ายนะ หนูผีอ่ะน้องๆ โอ้ พิงกี้ที่น่ารัก ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ย แล้วอ้าปากไม่หุบด้วยโอ้ตายตาย ตัวถัดไปครับ หลวงพ่อช่วยด้วย พวกน้องๆเป็นอะไรไปไม่รู้ เจวินส์นะครับ มีตาเป็นจุดแค่จุดเดียวโอ้โห แล้วเพลงมาอย่างหลอนนะน้อง เดี๋ยวลองดูที่ทุกตัวครับ Voice ครับ โอ้โห เพลงโคตรหลอนน้องๆ เสียง8บิตนะครับบวกกับ ซาวเปียโนแล้วก็เสียงกรี๊ดของคนนะ โอ้โห เข้ากันสุดๆอ่ะโอเค โอเคเราเหลือ2ตัวสุดท้ายนะนี่นะครับกับตัวนี้นะ ตัวนี้คือ Mr. Black หรือเปล่า จะเป็น mod horror หรือเปล่าวะลองดูซิ เอ้า ไอหมอนี่มันหน้าปกเกมนี่หว่า หมอนี่มันคือ Mr. Black ในร่าง นี้ครับ มันมาร้องเสียงอะไรวะมันไม่ได้เปลี่ยนเป็น horror น้องๆ แสดงว่ามันก็ต้องอยู่ในเสียง voice ใช่ไหม พี่จิ๊บได้ยิน มันพยายามคุยเป็นภาษาอังกฤษนะแต่ฟังไม่ออก พอดีเขาเอาเสียงมาบิดเป็นเสียง robot ใช่ไหม บัตอะไรเงี้ยได้ยินอยู่You will suffer อะไรหรือเปล่าเหมือนโดนส่งโดนสาปอะไรแบบนี้ไม่แน่ใจครับก็ถ้างั้น เฮ้ยใครโทรมาวะ เฮ้ย มีคนโทรมาเฉย ใครวะ ตัวอะไรวะเนี่ย เอ้า โทรศัพท์ เอ้า อันนี้มันอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว Who am I หรือเปล่า น้องๆ เลยแม่งเข้ากันเฉย เอ้า นี่มันตัวโบนัส อะไรวะเนี่ยตัวนี้ เฮ้ยเจ๋งว่ะ เดี๋ยวเราเอาไอ้นี่ออกได้ไหม เฮ้ยเจ๋ง มีอีกไหมโบนัส น้องคนนี้คือโทรศัพท์มือถือครับ อยู่ดีๆก็มีเสียงโทรศัพท์มือถือมาเฉยเลยวะโอเคเอาไปก่อนนะหนู อ๋อเฮ้ยเราเจอตัวโบนัสหนึ่งตัว มีอีกอะไรอีกไหมเนี่ย โอเคถ้างั้นเราขออนุญาตเอา voice อีกทีนะครับ ขอนะเพราะว่าเมื่อกี้มันคือนี่นะครับ นี่ฮะ มันคือ voice จริงๆแล้วนะ black ไม่ได้เปลี่ยนเป็น horror ใช่ไหม ก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ voice จริงๆแล้วนะ แล้วถ้าเราเอาไอ้น้องนี่มาใส่ล่ะ ไอ้น้องโทรศัพท์มือถือ จะเป็นยังไงฮะ มันจะฮาไหมเนี่ย ฮาดีว่ะ ไอ้ตัวนี้มันไปเข้ากับเขายังไงก่อน อ่ะ ประมาณนี้ โอเคครับและเราเหลือตัวสุดท้ายแล้วนะครับตัวนี้ ไม่แน่ใจว่ามันจะเปลี่ยนเป็น Horror หรือเปล่านะถ้าไม่ใช่ Black แล้วคือใครวะ ลองดูสิ เฮ้ย เฮ้ย ปีศาจซาตาน ไอ้นี่มันคือใครวะ อยู่ดีๆมาเปลี่ยนเป็นกลางคืนนะ
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
โอ้เฮ้ย เขาดึงหน้ากากขึ้นและหน้าที่แท้จริงของเขาครับอยู่ข้างหลัง ข้างหลังหน้ากากเป็นสีดำๆโอ้ นี่สิมิสเตอร์แบล็กตัวจริงไอ้นี่อาจจะเป็นลูกพี่ลูกน้องกันหรือเปล่า แล้วถ้าเราเอาสบู่เอ้ยสบู่แล้วเอาโทรศัพท์มือถือมาใส่ล่ะ มันจะฮาไหม มันจะเข้าหรือว่า โทรศัพท์มือถือกับปีศาจ แล้วไอ้นี่มันเป็นหน้าไปอยู่เควสไออะไรประมาณนั้น <laughs> โอเคเอาละโอเคน้องๆเดี๋ยวพี่จิ๊บนะครับจะมาปลดล็อก โบนัสทั้งหมดนะน่าจะมีอยู่5ตัวนะครับซึ่ง เราก็ฟุกได้มา1ตัวเลยนะครับตัวที่เราได้ก็คือเมื่อกี้ใช่ไหม นี่นะครับมิสเตอร์โทรศัพท์น้อยของเรานะครับโอเค ตัวเนี้ย น่าจะใช้ตัวนี้นะครับ Mr. Fun Computer นะ ไปแตะ ตรงคำว่าโบนัสนะครับ มันก็เลยได้มานะครับ เอาละทีนี้เมื่อกี้มันฟุกไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนี้ไม่ฟุกแล้วนะครับ เมื่อกี้เราสังเกตเห็นอะไรในแกลเลอรี่ไหมฮะ ในแกลเลอรี่เนี่ยจะมี Wenda Unused Sounds นะครับ ก็คือเสียงที่ Wenda ไม่ได้ใช้นะ ลองดูนะครับ อย่าเพิ่งให้มันหมดนะ Wenda จ๋า เฮ้ย นี่ก็คือมิสเตอร์ผีกะโหลกครับ เอาละเราได้มา2ตัวแล้วผีกะโหลก เราจะเอาออกมาให้หมดก่อนแล้วกันนะ แล้วก็จะมีตัวอีกตัวหนึ่งรู้สึกว่าให้คลิกตรง พระอาทิตย์เนี่ยครับ นั่นออกมาอีกหนึ่งแง่ แล้วก็อีก2ตัวเนี่ยรู้สึกว่าจะต้องพิมพ์นะ I wanna play นะครับ I W A N A wanna แล้วก็ play P L A Y โอเค เราต้องชนะครับ ชนะนี้ให้ได้ โอเค What's the hidden word in Sprunki เหรอ คำไหนที่ซ่อน อยู่เหรอวะ รันมาวะ Fill the container เติมเหรอ เติมยังไงวะ กดปุ่มปั๊ม เอาปั๊ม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 โอเค เต็มแล้ว อ๋อ เราได้มาแล้วฮะ สีม่วง แล้วตัวสุดท้ายให้พิมพ์คำว่า green ที่แปลว่าสีเขียวนะ G R E E N โอเค ครบแล้วจ้า 5 ตัวแต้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 วเตี้ยวเอาละ ทีนี้เราจะมาปลดล็อกตัวละครโบนัสทุกตัวไปพร้อมๆกันครับ ไปดูกันเลย ตัวแรกผีนี่ใช่ไหม มา ปึ๊บ โอเค มิสเตอร์ผีฮะ เป็นผีกะโหลก เป็นผีกะโหลก เหมือนเป็นแมงมุมหรือเปล่าวะ เฮ้ย แต่เสียงโคตรดีน้องๆ โอเค ตัวถัดไป สีม่วง โอ้ เป็น Purple Wanda โคตรดีน้องๆ เฮ้ย สปุกกี้ สุดยอด ว้าว เฮ้ย เจ๋งอ่ะ โอเค เอาเราต้องเอาออกใช่ไหม เดี๋ยวมันบรรยากาศมันเปลี่ยน เราต้องของจริงดีกว่า น้องโทรศัพท์เราเห็นไปแล้วนะครับ นี่นะครับ โทรศัพท์บอยนะ เต้นไปแล้วหนึ่งรอบ เราเห็นไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ แล้วก็ ตัวนี้ ตัวอะไรวะดูสิ ชึบ ก็เหมือนกลองฮะ อ๋อเป็นเหมือนกลองน้องๆ เป็นกลมๆครับ ตีเหมือนกลองโอเค และตัวสุดท้ายครับมิสเตอร์กรีนของเรา หน้าตาจะเป็นไงวะเอาไว้ตรงนี้แล้วกันไหม เดี๋ยวไอ้พวกนี้มันบังขอดูเต็มๆหน่อยเถอะ เฮ้ย เป็นเสียง synth เดือดเดือดครับเสียงแตก distort นะ โอ้โห เดือดมากน้องๆและเดี๋ยวเราลอง ใส่ทุกตัวไปครับว่าจะเป็นยังไงวะ อ่ะ 5 ตัว 1 2 3 4 5 1 2 3 4 ตัวสุดท้ายมา จะเกิดอะไรขึ้นน้องๆ โอ้โห และโลกก็เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอีกเลย โอ้โหน้องๆโคตรดี นี่แหละครับการอัปเดต แล้วถ้าเราใส่ Mister Black เข้าไปล่ะ จะเข้ากันมั้ยวะ โอ้โห You will suffer มาแล้วฮะ และ ปีศาจ devil ดูซิมันจะเปลี่ยนฉากไหม โอ้โห บวกความเดือดน้องๆ โอ้ โหดจัดว่ะ อ้าว โอเค ประมาณนี้น้องๆเดือดมาก โอ้โห เมื่อกี้เราว่าจะไม่ mix นะเราจะลาไปแล้วนะเมื่อกี้เราขอ mix นิดนึงแล้วกันนะครับน้องๆเดี๋ยวขอ mix นิดนึงนะน่าจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะครับเดี๋ยวลองดูนะว่าพี่จิ๊บจะ mix ออกมาหน้าตาเป็นไงครับ เราเดือดๆไปเลยไหม เราจะใส่ หัวหน้า แล้วก็มือขวา มือซ้ายดูซิโอ้โห โลกมันเปลี่ยนไปครับไม่เหมือนเดิม ใส่น้องคนนี้เข้าไปครับมิสเตอร์กรีน ผีกะโหลก และที่ลืมไม่ได้โทรศัพท์น้อย โคตรน่ารัก โอเคครับพี่จิ๊บ mix ประมาณนี้แล้วกันน้องๆเรา mix เอาแต่ตัวที่ซ่อนอยู่ครับเดือดเดือดน้องๆโคตรเจ๋งว่ะ mod นี้ครับ สำหรับ Sprunki Phase 2.5 หรือ Sprunki ตอง 7 นั่นเองนะ เราก็ได้ปลดล็อกตัวละครนะครับพิเศษทั้งหมดแล้วนะ โอ้โห เอาเลยครับสำหรับใครชื่นชอบ Sprunki ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง pjibgamer ไว้นะครับก็จะมี mod Sprunki ด้วยแล้วก็มี mod Incredibox เจ๋งๆมาให้น้องๆดูนะใครมี mod เดือดๆเจ๋งๆตลกตลกฮาฮาหรือจะเป็น โหดโหดเหี้ยมเหี้ยมนะครับคอมเมนต์กันมาครับ เราจะตามไปเก็บ mod ดีๆที่น้องๆแนะนำให้หมดนะเอาละครับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ ลาไปพร้อมกับความเดือดว่ะเจ๋งชิบหาย ว้าว